ครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเนาะครับเนาะสุหม่องสุบ่อนนะครับบ่ไกลไกลไทยลาวก็ได้ครับมื้อนี้ผมพาสิพาพี่น้องมาเบิ่งเส้นทางผีนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางแต่ปูตะปูแต่ดึกดำบรรพ์นะครับ ซึ่ง บ่มีไผกล้าเที่ยวมาเลยล่ะครับเส้นนี้เพราะว่า เรียกว่าเส้นทางผีนะครับ อันตรายเป็นตาย้านนะครับ อืม คันยามค่ำค่ำค่ำคืน ผู้ที่เพิ่น อยู่ละแวกนี้สัญจรแถวนี้เพิ่นได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ คล้ายๆเป็นแมวใหญ่หมาใหญ่จั่งซี้นะครับ บนเส้นทางนี้ นะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางผี ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับพี่น้อง เส้นทางผีเรียกว่าเส้นทางผีเลยล่ะ การสัญจรกันไปมาของไทบ้านแถวนี้เพิ่นบ่กล้าเลย นะครับยามมื้อคืนนี่ยิ่ง บ่มีไผกล้านี่เลยนะครับ ซึ่งเป็นตาน่ากลัวนะครับพี่น้องเนี่ย เส้นทางผี เรียกว่า มีแต่ดวงวิญญาณนะครับแถวนี้ โอ้ ดวงวิญญาณ เป็นตาย้านเป็นตากลัวซะเลยครับ ยามมื้อคืนนี่ แม้กระทั่ง นี่ก็บ่มีไผกล้ามานะครับ เป็นเส้นทางตะปูตะปูพี่น้อง ซึ่งก็ เรียกว่ากลางคืนจั่งซี้เนี่ย จั่งเพิ่นมานี่ เดี๋ยวก็เสียง คือจั่งปลาบ่อนบ้างเสียงน้ำนั่นนี่เสียงนี่นั่นนะครับ ซึ่งต่างๆนานาหลายคนหลายปากหลายเว้าให้กันฟังนะครับ เป็นเส้นทางผีเที่ยวก็ว่าได้ นะครับ เป็นเส้นทางผีคือว่า นะครับ เลยพาพี่พาน้องมาสำรวจเบิ่ง ให้พี่พี่น้องให้เบิ่งไปนำกันนะครับว่านี่คือเส้นทางผี นะครับ น่ากลัวนะครับพี่น้องขนาดยามกลางเว็นก็ได้นะครับ เป็นเส้นทางผีเลยแหละคือเพิ่นว่า นะครับตั้งแต่สมัยใดก็ ตรงแถวนี้ก็ รู้สึกจะเป็น หมู่บ้านเก่าแก่นะครับสมัยแต่ก่อนก็ได้ ก็เลยมาเป็นถึงถึงสมัยซุมื้อนี้ เปิดผีสางนางไม้ก็หลายนะครับ เส้นทางผี ครับ แต่ย้านตะกลัวนะพี่น้อง สองข้างทางป่าทั้งนั้นเลย ครับ ทางผี คนมา จบชีวิตอยู่นี่ก็หลายนะครับ ตามที่เราลือกันมานะครับ มาเสียชีวิตน้ำคลองน้ำเนี่ยแถว เส้นทางนี่ก็หลาย ครับจนได้เอื้อนว่า ทางผีเที่ยวครับพี่น้อง ทางผีเที่ยวครับ ก็เลยมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันนะครับว่าสมัยตะกี้เป็นทางผีเที่ยวผีผ่านถึงยามมื้อคืนแถวนี้ก็ค่อนข้างจะน่ากลัวคือว่าล่ะครับเป็นตาย้านพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ๆสลับน้อยสลับใหญ่ ครับ เพิ่นว่ายามมื้อคืนวันศีลมันยังหมาจรพวกหมาจิ้งจอกมาหยัง หอนสนั่นเลยนะครับยามมื้อคืน เสียงหมาหอนสนั่นเลย ครับเฮ็ดให้บรรยากาศทรงน่ากลัว เป็นตาย้านเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เส้นทางผีสิงเส้นทางผีเที่ยวก็ว่าได้ นะครับ อย่าลืมนะครับเด้อเบิ่งแล้วก็ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดติดตามให้นะครับเด้อพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ นี่ สองข้างทางทางริบหรี่เลยนะครับพี่น้อง เป็นทางผีสิงผีเที่ยวก็ได้ นะครับ สองข้างทาง หกตึง ยามมื้อคืนนี่แฮ่งบ่ได้น่ากลัวเลยล่ะครับ ถ่ายยามเว็นให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศ ครึ้มเลยครับ ผ่านมาเนาะ ทางผีเที่ยว โกรธขานกันว่า มีแต่สิ่ง เป็นตาน่ากลัวครับบนเส้นทางเส้นนี้นะครับยามมื้อคืนวันศีลวันพระก็ได้นะครับ น่ากลัว อ้าว อาจารย์ได้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม อ่าคลิปนี้ก็ขอ หยุดไว้ที่สำเร็จก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณทุกคนเข้ามาเบิ่งนะครับ อ่าสวัสดีครับผม